ไป แสดงที่บาห์เรนนะครับผม
เป็นไงบ้างครับ
ครับอร่อยครับผมอร่อยครับลาบหมูครับอร่อยมากครับเดี๋ยวรอตบหมูด้วยครับอร่อยทีเด็ดเลยครับ
แล้วครับ
ถือว่าจี๊ดจ๊าดเลย
นี่จี๊ดจ๊าดเลย
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่สนามบินสุวรรณภูมิแล้วนะครับผม นี่ไตเติ้ลนะครับผม
ครับ
กำลังจะไป แสดงที่บาห์เรนนะครับผม อันนี้เป็น
เดี๋ยวรู้จักเลยเดี๋ยวรู้จัก
อันนี้เป็นคลิปแรกของผมที่จะพาทุกคนไปเที่ยวบาห์เรนแล้วก็ไปดูผม เล่นที่ผับต่างประเทศด้วย เพราะว่าเห็นมีคน request มาว่าอยากเห็นผมทำงานดีเจในการทำงานในทุกๆวันเป็นไงบ้าง เดี๋ยวถึงบาห์เรนแล้วจะให้ดูไตเติ้ล
เดี๋ยวเจอกันดีกว่าเดี๋ยวรู้กัน
โอเค ตอนนี้เราอยู่บนเครื่องแล้วนะครับผมกำลังเดินทางไป ดูไบนะครับไปครับ
ดูไบ
เดี๋ยวรู้จักเลยดูไบอ่ะ
ไปต่อเครื่องที่ดูไบนะครับผมไปไป
เฮ้ยยังบอกเราแวะกินข้าวเดี๋ยวแวะกินข้าวที่ดูไบ
อ๋อไปไปกินข้าวไปกินข้าวที่ดูไบเอ
เออแวะกินข้าวดูไบ
ดูกินข้าวดิระดับสุลต่านเข้าใจปะ
อ เออ โอเคนะครับเดี๋ยวขอตัว งีบก่อนดีกว่า ขอนอนก่อนนี่ ช่วงนี้ง่วงมากตอนนี้
เป็นระบบ
เต็มระบบ สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ดูไบแล้วนะครับนะครับ เครื่องนะครับผม
เราจะไม่ตกเครื่องครับ
อาจจะไม่ตกเครื่องเรากำลังเดินหาอยู่นะครับ
แต่ตอนนี้กำลังหาที่ต่อเครื่อง
เราหาที่ต่อเครื่องอยู่นะครับอ่า
หาที่ต่อเครื่องเฉย
เราเดินช้อปปิ้งกันก่อนดีกว่า
Heaven is shining down rays of gold.
ว่ากันต่อถึงที่โรงแรมแล้วนะครับไตเติ้ลถึงที่กับผมถึงที่โรงแรมแล้วนะครับ
รู้จักเลยวันเนี้ยเดี๋ยวใครเก่าเดี๋ยวตีไม่นิ้วหมูเนี่ยก่อนนี่
แล้วก็ นี่นะครับพี่ซันนี่ซันนึกนึกว่าแนนนี่
นี่นี่ นี่คนดูแลเรานะครับดูแลเรา
นี่คนดูแลนะครับ
วันนี้ถูกแน่
วันนี้วันนี้หนุกแน่แต่วันนี้หนุกแน่คือวันนี้เราจะไปพักผ่อนก็คืออยู่ชิ ชา
After you send for me.
อันนี้
Yeah.
อันนี้ my brother ดี เจ Diamond
Yeah.
Take care you for ten ไตเติ้ลกับเจฟฟี่
มาแต่ฟักนะ งงเลย
ซันฟอร์มเป็นโอเคเดี๋ยว
ต้องต้องมือเลยเหรอ ระดับมือเลยเหรอ
ไม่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  Give him rice biryani also. Give him. Give him. Uh, give him chicken.
Buffet is it? Buffet chicken curry.
Give.
วันนี้ก็เป็นวันเที่ยวของเราแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะไป รับประทานอาหารของพื้นบ้านที่นี่นะครับ แล้วก็ ไปเดิน เล่นดู ประติมากรรมของประเทศเขานะครับที่บาบาเลนบาเลนฟอร์แล้วก็จะเป็นต้นไม้
ต้นไม้ ต้นไม้แห่งชีวิต
ต้นไม้แห่งชีวิต แล้วก็ อาจจะมีอะไรเพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวรอดู แม่ลีมพาไปกับพี่ซันนี่พาไปนะครับ แล้ว
ขี่อูฐด้วยป่ะวันนี้
ขี่อูฐไม่ได้เขาบอกไม่ให้ขี่เพราะว่าโควิดเขาไม่ให้กลัวอูฐเป็น
กูอูฐติดโควิดเหรอ
เฮ้ยอูฐโควิดไม่ได้อูฐเขาคือแบบเป็นแบบ แบบเป็นสิ่งของที่ประเทศเขาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อความรู้ใหม่
แล้วก็อาจจะไปซื้อชุดโตรบนะครับ ชุดโตรบชุดที่สุลต่านใส่เพราะผมอยากได้มาก ก็เดี๋ยว เดี๋ยวเรานั่งรถบัสไปกันนะครับ ไปทานอาหารก่อนแล้วก็เดี๋ยว ถึงร้านอาหารเดี๋ยวเราจะถ่ายอาหารที่เราทานให้ดูนะครับ ที่กลางของบาห์เรนนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในว่าจะสวยขนาดไหนแต่ต้อง ที่นี่จะบอกก่อนว่าที่นี่ต้องสำรวมมากๆนะครับ เพราะว่าแม่ลี ที่พาเรามาเขาบอกต้องสำรวมแล้วเขาก็จะมีชุด โต๊ะให้เราเปลี่ยนเข้าไปข้างในด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูประติมากรรมของ มัสยิดกลางบาห์เรนนะครับผมเป็นครั้งแรกมากเลยนะเนี่ยตื่นเต้นมากเลยเพราะผมชอบ วัฒนธรรมของแต่ละประเทศอยู่แล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันข้างในว่าจะเป็น
สวยมาก
แต่สวยจริงๆ ประติมากรรมโบราณในการสร้างของเขานี่คือสวยมากๆ
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, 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 Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. Uh, to the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, uh, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip a switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. Uh, They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Uh, Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you
Salam alaikum salam.
This is uh, Brother Farhad, uh, our boss.
<laughs> Not boss.
Yeah, yeah. Alhamdulillah.
We work together.
Okay, Alhamdulillah.
<laughs> Welcome. You're from Thailand?
Yes.
Welcome to Bahrain. Happy to see you.
Okay.
Hope you enjoy the tour. Eh?
Okay, thank you.
Yeah, he is very knowledgeable. Ask him many questions, okay?
Yeah, yeah.
<laughs>
So, uh, just we'll start few minutes, five, ten minutes here. It's up to you. You want to stay, okay, we can play.
ต่อไปเราก็จะ
Bring your people.
ไปซื้อชุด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 เพราะว่าเดี๋ยวเราเข้ากลับไปหาพ่อไม่ได้ แต่งตัวไม่เรียบร้อย พ่อบอกว่าถ้ากลับมาบาเลนต้องแต่งตัวให้เรียบร้อยหน่อย
ดูชุดใส่ไหม
อืม
ชุดประจำชาติเขา
แต่ใช่ชุดคณะพ่อเราดิ
And then they contact.
เดี๋ยวพ่อไม่ให้เข้าวาง
Put something
ไป
No, no, no.
อย่างยาวด้วยนะพร้อมไหมครับพร้อมไหมครับพร้อมไหมครับ
หมาใจดำ
ครับผมตอนนี้เราก็ได้กลับมาเป็นเจ้าชายที่บาห์เรนแล้วนะครับ เพราะว่าคุณพ่อว่าให้เปลี่ยนชุดไม่งั้นไม่สามารถเข้าวังได้นะครับเดี๋ยวเราจะพาเดินชมวังของเรานะครับ นี่ผมพาเพื่อนมาเพื่อนเพื่อนผม เจ้าชาย
เจ้าชายเหมือนกัน เจ้าชาย
ไตไตต้อ
ตายก็บ่อน้ำมันบ่อน้ำมัน
ไตต้อ
ไหนวางพี่วะเห็นผมมันมีแต่ทราย
เดี๋ยวนี่เดินเข้าไปข้างในอยู่ เป็นไงบ้างครับ เราอยู่บาห์เรนกันมาสามวันก็สนุกครับ มันแล้วก็ได้ท่องเที่ยวในที่อยากไป แต่อาจจะไม่ได้ครบนะครับ เพราะว่าเวลาเดินทางเรามันจำกัด เนื่องจากเรามีงานต่อที่กรุงเทพเริ่มมีสงกรานต์แล้ว เราก็เลยต้องกลับ ถ้าเราอยู่อีกหลายวันเราก็พาไปเที่ยวให้ครบเลยนะ
ง่วงนอนชิบหายเลยคุยต่อเลยพี่
อืม ตอนนี้ก็อยู่ที่สนามบินนะครับกำลังรอขึ้นเครื่องไปดูไบนะแล้วก็กลับไปกรุงเทพไปกักตัวหนึ่งวันนะครับ คือตอนเนี้ยที่ประเทศไทยอ่ะเขายกเลิกการ Test and Go เขาเรียก Test and Go ป่ะ คือพักผ่อนที่โรงแรมอะครับ คือตรวจ พี ซี อาร์ แล้ว คือประเทศไทยยกเลิกแต่ที่ประเทศบาห์เรนยังไม่ยกเลิกนะครับ แต่ยกเลิก คืนนี้แหละ
ง่วงไหมตอนนี้ง่วงไหม
ง่วง
<laughs> ตอนนี้บ้านเขามันตีสองกว่า
บ้านเรามันเจ็ดโมงคนตื่นไปทำงานกันแล้วอะนั่งรถนั่งรถก็ไปทำงานแล้วอะขึ้น
บ้านแล้วมันเจ็ดโมงครับเจ็ดโมงครับ
บี ที เอส แล้ว ก็ อันนี้เป็น vlog ที่เราได้ ไป ไปไปไหนมาไหนแล้วได้อธิบาย ตอนที่เราไปไปอินเดียเราก็ไม่ได้ทำ vlog เนาะก็ได้แบบวิดีโอโปรโมทเดี๋ยว ถ้ามีโอกาสได้ไปเล่นอินเดียอีกเดี๋ยวเราจะพาไป on tour ที่ที่เราถ่ายได้นะครับ ที่สามารถถ่ายได้แล้วก็ถ้าเราจะไปเล่นไหนกันอีก ไม่ว่าจะเป็นไส้ย้ายหรือว่า
เจฟเติ้ล
เจฟเติ้ลหรือว่าเจฟมังกรหรือว่าแก๊งไส้ย้ายของพวกเรานะครับ เราจะพยายามเก็บภาพบรรยากาศ สนุกสนุกแล้วไปเที่ยวทำอะไรกันบ้างนะครับเผื่อคนอยากติดตามเรา เดี๋ยวนี้ทำคลิปก็สนุกดีนะครับ เพราะว่าได้คุยได้อะไรกับสนทนากับเพื่อนๆได้คุยกับ เอฟ ซี ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับ ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเจฟนะเว้ยด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไป สนุกในแบบ ดีเจในคลับ แล้วก็ สไตล์ที่ผมชอบก็คือรถมอเตอร์ไซค์ รถสวย รถเท่ รถแรง รถเทพ แล้วเจอกันครับผม สวัสดีครับ